ยกระดับธุรกิจสปาและนวดบำบัดของคุณให้เหนือกว่า เราเข้าใจดีว่าการสร้างธุรกิจสปาที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่แค่เรื่องของการบริการที่ดีเยี่ยมเท่านั้น แต่ต้องอาศัยการวางแผนที่รัดกุมและมองเห็นภาพรวมที่ชัดเจนแผนธุรกิจสปาฉบับสมบูรณ์นี้จึงถูกออกแบบมาเพื่อเป็นพิมพ์เขียวสำหรับความสำเร็จของคุณ จุดเด่นที่คุณจะได้รับจากแผนธุรกิจนี้ การวิเคราะห์ตลาดเชิงลึกทำความเข้าใจแนวโน้มล่าสุดของอุตสาหกรรม พฤติกรรมลูกค้า และกลยุทธ์ของคู่แข่งเพื่อให้คุณสามารถกำหนดตำแหน่งของธุรกิจได้อย่างเหมาะสม แผนการตลาดที่ทรงพลัง เรียนรู้วิธีการสร้างแบรนด์ที่น่าจดจำ ดึงดูดลูกค้าใหม่และสร้างความภักดีจากลูกค้าเก่า กลยุทธ์การบริการและการปฏิบัติการ วางแผนการออกแบบแพ็กเกจบริการ การสร้างประสบการณ์ลูกค้าที่น่าประทับใจ และการจัดการบุคลากรอย่างมีประสิทธิภาพ แผนการเงินที่รอบด้าน ครอบคลุมการคาดการณ์รายได้ การวิเคราะห์จุดคุ้มทุน และแผนการลงทุนเริ่มต้น เพื่อให้คุณสามารถนำเสนอต่อผู้ร่วมทุนหรือสถาบันการเงินได้อย่างมั่นใจ ดาวน์โหลดฟรี แผนธุรกิจฉบับสมบูรณ์เพื่อเริ่มต้นสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งและนำพาธุรกิจของคุณสู่ความยั่งยืนได้แล้ววันนี้